สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเรา ช่องหนูเชออะไรลูกหนูเชออย่าง โอ้โห หนูเชอเออเอาใหม่เอาใหม่ หนูเชออะไร เออ วันนี้เราก็อยู่กับเราหนูเชอ Family เย้ วันนี้วันที่ยี่สิบสามพฤษภา เป็นวันอะไรลูก วันบือ <laughs> วันเกิดไข่วันนี้วันเกิดไข่ เออโอเคครับวันนี้ก็เป็นวันเกิด อะโอ้โห โอ้โห จ้าจ้าจ้าลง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  วันนี้ก็เป็นวันเกิดของน้องเชอนะครับเย้ตบมือลูกตบมือกัน เย้ วันนี้เป็นวันเกิดของน้องเชอนะครับวันนี้เราก็จะจัด วันเกิดให้กับน้องเชอเล็กๆนะครับ โอ้เดี๋ยวเราไปดูคุณแม่กันเนาะว่าคุณแม่ทำอะไรอยู่โอเคไหมอู้บือบือบือมะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะจัดงานวันเกิดเล็กๆแล้วก็ตอนเย็นก็จะให้ญาติๆนะครับมาช่วยกันอธิษฐานเผื่อน้องเชอแล้วก็เป่าเค้กวันเกิดของน้องเชอนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง ยู นี่ครับคุณแม่ของน้องเชอครับผมก็กำลังทำป้ายอยู่ครับนี่น้องเชอมาช่วยกันลูกโอ้ ฮะ อู้อู้ มาช่วยไหมมาช่วยแม่ลูกโอ้ จะใส่รองเท้าไปไหนอีกแล้ว ฮะ ไปไหน โอ้ จะใส่รองเท้าครับลูกแล้วไปไหนล่ะ เดี๋ยวหนูต้องจัดสถานที่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวโอเคครับโอ้ยโอเคครับเดี๋ยวเราใส่ โอเคเดี๋ยวให้คุณแม่เขาจัดสถานที่กันก่อนครับแล้วก็ เราก็จะไปซื้อของข้างนอกกัน คุณแม่ครับ คุณแม่ เอา โอเคเอาอันนี้ก็จะออกอย่างเดียวไป ไปมาแล้วออกไปข้างนอกแล้ว ไปก้อยลงหน่อยไปก้อยลงบันได เออจ้าไปไป นะครับญาติญาติก็กำลังทาสีรั้วบ้านใหม่อยู่นะครับนี่ โอเคครับจ้า ฮะ โอเค ไป จ้าอ่ะแล้วค่อยๆโอ้ ก็น้องเชอครับผมก็ใส่รองเท้าเรียบร้อยแล้วน้องเชอจะไปเที่ยวก่อนเดี๋ยวให้คุณแม่เขาเตรียมของกันไปก่อนครับผม จะเที่ยวอย่างเดียวเที่ยวกันบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนกัน บ๊ายบายกันลูกบ๊ายบาย ใส่รองเท้าไปแล้วนะครับเมื่อกี้ก็กลับมาบนบ้านเหมือนเดิมเพราะว่ามันร้อนนะครับนี่เป็นไงครับผมคุณแม่เขาเรียงตัวหนังสือเสร็จแล้วไหนดูสิ Happy อะไรลูก Happy birthday to you โอ้ you เลยกันลูกเฮ้อ เหรอโอ้ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไปติดกันไว้ที่ไหนดีลูกเอาไว้ไหนดีลูกโอ้ โอ้โอเคเดี๋ยวช่วยคุณแม่นะคะเดี๋ยวเป่าลูกโป่งด้วยนะคะลูกโอเคไหม โอ้โอ้ไม่ <laughs>
โอ้ห้าอันจะเบาจะได้ดี
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเป่าลูกโป่งกัน และตอนนี้เราก็จะเป่าลูกโป่งกันนะคะไหนใจจ้าลูกโป่งมาดูลูกโอ้ เป่าลูกโป่ง โอ้ โอ้ แม่เป่าไหนน่ะไหนดูแล้วดูแม่ให้สาธิตแม่เป่าแล้วดูเราลูกเออ ผมแม่เป่าแล้วโอ้ เป่าลองเป่าดูล้อลูกเป่าดู ไหนเป่าไหน เป่า โอ้แม่เป่า โอ้เป่าโอ้เขาดูแม่เขาครับ โอ้ เป่าลูกโป่งอุ้ย โอ้เป่าลูกโป่งก็ลูกอ้าวไปแล้วไปแล้ว นี่ครับโอ้ ชอบก็ลูก
เดี๋ยวก่อนน้องก่อน
โอ้โหได้หนึ่งลูกแล้วลูก ไหนจ้าว่าโอ้ อ่า
อ่า
ค่ะไหนไหนเอามาให้ปอดูเหรอแม่ทำยังไงนี่ ไหนแม่ทำแบบไหนไหนลองดูเหรอไหนมาให้ปอดูเหรอ โอ้เย่เก่งเก่งเก่งโอ้ ยชอบวะลูกเดี๋ยวเราจะเป่าลูกโป่งกันให้ครบครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะตกแต่งแล้วนะครับ เอาก็ลูกชอบก็ เออเออ แล้วเราก็เป่าเสร็จครบห้าใบครับผมเย่อ่าเอาไปลูกเร็วไปให้แม่เอา เอออ่าไปให้แม่เร็ว โอ้ แตกแล้วหนึ่งครับ เออแตกแล้ว ซื้อมาแค่ห้าใบครับแตกไปแล้วหนึ่ง
เออเลย
เออ เอ้ย
งงเลย
เป็นไงอะลูก ไม่ร้องด้วยครับน้องเชอ
มาให้เลย
อ๋อ แตกแล้วหนึ่งค่ะ
มาให้เลย
เออ
เด็กกว่าแล้ว
เออแตกดังตุ้มแล้วลูก เออโอเคครับเดี๋ยวเราติดป้ายกันก่อนโอเคนะครับ อ้าวแล้วไงครับ แตกไปแล้วสองลูกสงสัยคงต้องได้ไปซื้อเพิ่มครับเดี๋ยวเราไปเอาเค้กแล้วเราค่อยไปซื้อเพิ่ม นี่เป็นไงลูก เฮ้ยมีจุก เด็กมีจุก
นี่มันเกี่ยวได้เนี่ย เออ
ว้าย
เอา พอลงกันเดี๋ยวกวดก่อน
โอ้เป็นไงคะเจ้าของวันเกิดเนี่ย ฮะ ลงข้างล่างระวังนะลูก เอาความสามารถพิเศษของหนูเชอครับนี่ นี่เป็นไงครับ นี่ครบหนึ่งขวดแล้ว โชว์ได้เอ้าโชว์ เย
นี่นี่เห็นไหม้คะ
เอา ทำอะไรไป
เออ
โอ้
โอ้กินแล้วขนาดสี่อัน นี่เห็นไหมคะ
โอ้โหสงสัยคงจะหิวข้าว โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปซื้อของแล้วก็ ไปเอาเค้กวันเกิดของหนูเชอกันครับ โอ้ โอเคครับตอนนี้เราก็จะไปซื้ออะไรอย่างนั้นลูก อ๋อ เราก็จะไปซื้อ เค้กวันเกิดให้หนูเชอนะครับแล้วก็ซื้อพิซซ่าและก็ เค เอฟ ซี นะครับมาเลี้ยงวันเกิดเชอวันนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางไป ซื้อเค้กกันใช่ไหมลูก แม่ก็ลูก แม่ก็ลูก ฮะ อาเจ๊กัน อ้าวไม่สนใจครับ เออจื้อจื้อ อู้ ดูครับวันนี้เชอแต่งตัวสวยไหมแต่งตัวร้ายอย่างลูกวะนี่ มิกกี้เมา ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่มิกกี้เมาแล้วเป็นอะไรล่ะคะ อาจะไปจะไปหาย่าเขาแล้วครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรา ขับรถกันก่อนครับแล้วก็เราจะไปซื้อของกัน เหมือนรู้สึกง่วงนอนครับ เดี๋ยวเราไปว้าเป็นนู่นกันเลย ยิ้วนะลุงนะบ๊ายบายกันบ๊ายบายบ๊ายบายกันบ๊ายบาย จ้า เอ้าตอนนี้หนูเชอก็มาเอาเค้กแล้วครับ เอาอย่างนั้นลูกของแม่ โอ้ ดูสิ นี่ครับเค้กของหนูเชอเดี๋ยวเราไปเปิดดูกันที่บ้านเนาะ มันเป็นยังไง ฮะอะไรอะลูก เออมาได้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 
จะกินเลยค่ะ
เอออ๋อ
จะแม่อร่อยกัน
นี่ครับ อืมให้แม่เอาหลอดก่อนลูกจ้ะ อืม เอาเค้กแล้วก็สั่งน้ำครับผมเดี๋ยวเราจะไปเอา เออน่าจะไปบิ๊กซีครับน่าจะไปซื้อ เค เอฟ ซี แล้วก็พิซซ่า แล้วก็หาซื้อของเข้าบ้านนิดหน่อยครับผมนี่เค้ก โอ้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 เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปเปิดกันที่บ้านนะครับ โอเคเดี๋ยวให้คุณแม่เขาจ่ายตังค์ก่อนแล้วเดี๋ยวเราลุยกันต่อครับผม โอเคครับและแล้วเราก็ถึงกันที่บิ๊ก ซีซีโบบะอันนี้แม่ผมเองอ่ะลูกผมอยู่ไหนเอานี่ไง ไปไปบิ๊กซีกันลูกซื้อของกัน ร้อนจริงๆครับร้อนจริงๆในบิ๊กซีสาขาบ้านดูเชียงรายครับ เราจะไปซื้อของกันไปเร็ว อู้ อู้บ่าวว่า
น้องแชท
ไม่ใช่เออจะไปอย่างเดียวจะไปอย่างเดียว วัดอุณหภูมิก่อนนะครับก่อนเข้าห้าง save ตัวเองกันหน่อยครับเดี๋ยวเราจะให้น้องเชอ ไปเลือกของกันเอ้า ไป เอาอีกแล้วป๊อปแป๊ดอีกแล้ว โอ้ โอ้ ไปไหนซื้ออย่างก่อน สั่งไว้ก่อนเดี๋ยวเขาก็มาเอากะ ไม่ก็ลูก เราจะฟอดแป๊ด <laughs> เออฝั่งฝั่งฝั่ง อืมเดี๋ยวเราจะสั่งพิซซ่ากันก่อนนะครับนี่อยู่นี่แล้วพิซซ่าคอมพานีวู้ อ๋อ เชอตอนนี้ตอนนี้หนูสั่งพิซซ่าแล้วเหรออ่าอย่าอย่าอย่าเด้เด้เด้ สั่งพิซซ่าแล้วค่ะ คุณย่ากินพิซซ่าไหมคะคุณย่ากินพิซซ่าถามถามคุณย่าลูกอ๋อ เออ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 จะออก ตอนนี้กำลังสั่งพิซซ่ากันอยู่ครับ แม่มีคนเมื่อยขาอ้าวไม่อยู่ครับผม มาอยู่อะลูกหา แดกไปไหนอะลูก ไปไหนโอ้ โอ้ย โอ้ย เอ้ย อ๋อเอาหน้านี้กะลูก เอาหน้าไหนห้อง คนไม่อยู่ครับผม เด็กไม่ยอมอยู่ไปไหนอะลูกฮะ ไปไหนไปไหน โอ้เดินเล่นครับหนูเชอ อ่าสนุกเขาแหละอ่าเลือกเอาอย่างกินนี่อะลูก เชอเชอ ไปก่อ เชอเชอ โอ้ดูนั่นนี่ ในหายอยู่กระเป๋าเหรอ เฮ้ย ไม่อยู่ครับอยู่ไม่ได้โอ้โหอ้าวไปแล้วไปไหนอะลูก จะมันจะพังของ นะของเขาจะพังลูกมา มาเลยเอ้ยฮะ มาอยู่แฮม เชอพัมของเขา เชอ ไป หาเลยวันนี้คุณย่าใจดีครับผมคุณย่าเป็นคนออกค่าพิซซ่าให้หนูเชอ อ้าคุณย่า <laughs> มันมีเด็กไม่เอาอะไรเลยครับผมตอนนี้เดี๋ยวดูครับผม ไปพังไปพังของเปิ้ลแล้วลูกมาแล้ว <laughs> นอนแล้วหนึ่งครับผมตอนนี้ เออ <laughs> เออร้องแล้วหนึ่งครับ <laughs> นี่มีหนัง เอามาใส่ไว้ครับ อยู่ในนี้ตัว อะไรอ่ะ
บายบายบาย
เย้บ๊ายบาย
บายบาย
อยู่ในนี้เลยตัว
เชอเชอบายบาย
มันต้องเป็นเครื่องของมันนะ โอ้โห โอ้ไปซื้อของไปซื้อของไปซื้อของไปขนมหวาน อ๋อ อ๋อเอาไหนเอานี่
เออจะเอา
เนี่ยไปดูขนมดีกว่าดูขนมเหรอไหนขนมไปไหน โอ้ดูนะหาละหาละหาละ
หนึ่งควบแล้วนี่กินนมเปรี้ยวได้แล้วกะ ลองไปฮื้อกินหัวเราะกองหน่อย
อย่าง เอานี่ลูกเออมาเอา โอ้อันไหนก็จะเอาเอาไหน
เอามาเราตอบแทนละ
เออเริ่มง่วงแล้วกะ เออเอานี่จะจะจับโอ้โห
นี่นะคะน้องเชอก็ช้อปปิ้ง สนุกไหมคะ น้องเชอสนุกไหมคะโอ้ง่วงง่วงง่วง สนุกไหมคะ
ตอนนี้เราจะพาหนูเชอนะครับไปซื้อลูกโป่ง ไปตกแต่งเพิ่มเติมครับที่เราทำแตกไปเมื่อตอนเช้า นี่เป็นไงครับน้องเชอเลือกของเล่นซะแล้ว เชอลูก
เออมาขอ เจอมามาแม่
เออ
ขอ
โอเคพอไปแล้วเนอะเดี๋ยวบอกไปดูลูกโป่งก่อน ตอนนี้เราก็มาเจอลูกโป่งแล้วนะครับหนูเชอเล่นกับแม่เขาอยู่เดี๋ยวเราเลือกให้เลยกันชะ อ่าสีชมพู โอเคนี่ครับเดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์กัน จิ๊บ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  ไปดูลูกก่อนอยู่ไหนเนี่ย ห่าน ยังมาป้นจากโซนของเล่นตะลูก หนูเชอ ยังอยู่นี่อยู่ลูก
สนุกเลย
นั่น ไปไปได้แล้วลูกไป
ได้ได้ยัง
โอ้
ได้ได้ยัง
ลูก
สี่
สีชมพู
Happy birthday เหรอ
เออให้ไปดี
เดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนสีขาวลงให้นะ
เออมาเอาเอาเอาไว้หันกะ เออไปลูกพอยังเออชอบ เอาไหน หา อ้าวเอาของเขาเปิดโต๊ะแล้ว
เอามาข้างในแล้ว
เนี่ยได้ดี พอแล้วไป ไปยัง เออไปยัง เออ เออ ไปยัง เออ โอ้โหย
A few moments later.
เฮ้ยลูกเมินไปละ อันนี้ก็จะเอากะ หนูเล่นเป็นก็ละบ้านก็มีแล้วเหรอลูก เอ้ย เออเอาไปเก็บเอาไปเก็บไว้ที่เดิม ที่เดิมอยู่ไหน อ้าว อ้าวเอามุด มุดครับตอนนี้ นี่เดี๋ยวมีไฟนะ ลูกเชอเชอ หนูเชอ ไม่สนใจแล้วครับ ไปไปไปสงสัยต้องอุ้มละไป คิดตังค์แล้วครับ เออเออ
คนมันก็จะง่วงแล้วค่ะ
ดูสิ มีเด็กง่วงนอนครับ เชอเชอ เริ่มเหม่อแล้วครับ เริ่มเหม่อแล้ว เขายังไม่ได้ไปเอาพิซซ่ากับ เค เอฟ ซี เลยลูก สงสัยจะง่วงครับเชอ เฮ้ย
บ๊ายบายกัน
อ้าว โอเคครับเดี๋ยวเราไปกำลังจะไปเอาพิซซ่ากัน ไปพิซซ่าลูก เออเอาพิซซ่าก็ นี่มารับพิซซ่าแล้วครับ ดูจะเชอสิ โอ้ เขาเช็คของก่อนครับโอ้ จะให้เขาเช็คของก่อนเขาใส่ถุงให้ด้วย <laughs> พิซซ่าได้แล้วลูกพิซซ่าได้แล้วอ้าวเจ้า พิซซ่าได้ลูกนี่ พิซซ่า หนูกินได้ก็ เออเริ่มโอ้ย เริ่มไม่ไหวแล้วครับหนูเชอ
ค่อยๆนะ
โอ้อ่ะแล้วคุณยายไปไหนนี่ อ้าว
ช้อปปิ้งละ
คุณยายช้อปปิ้ง
ได้ได้ได้
เออเออป้าเดี๋ยวเราไปซื้อ เค เอฟ ซี กันแป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว ขอบคุณครับป้าซื้อ เค เอฟ ซี กันต่อลูก อ่ะชุดไหนดี อ่ะชุดไหนดีฮะ เออ หิวหิวหิว เค เอฟ ซี เหรอลูก ครับไป เย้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  เย้เย้กัน เอา โอ้ อ้าวทิ้งพ่อมันเสร็จแล้ว พ่อต้องรอคิวครับโอ้หมดไปอีกสามร้อยกว่าบาท โอ เค เอฟ ซี นี่เราก็ได้แล้วครับ เค เอฟ ซี เพิ่มทุกก่อน นี่ครับผม เค เอฟ ซี ของเรา เออเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วอ้าว อะไรอะลูก ตายละ ออกมาเจอแจ็คพอตอีกแล้วเรา ทำไมอะลูก เออไปกลับบ้านกันค่ะ นั่น
นี่ได้สองเก้าเก้าเจ้า ไหนเอาไหน
เอาไหนให้เลือก
เลือกไปเลย
เออเอาไหน โอเคครับเราก็ซื้อของกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันครับเดี๋ยวเราก็เราก็จะไปเตรียมของกันเดี๋ยวเขาจะมากันบ้านเราแล้วนะลูกจัดวันเกิดกันเดี๋ยวว่าไปบ้านเลยเนาะไปบ้านเลยกัน
บ๊ายบาย
เอออ้าวหน้าบูด
ห่วงเรา
<laughs> ง่วงนอนแล้วไป
สรุปไปได้จ้า ช้อปปิ้งเหนื่อยเกินไป
ตอนนี้หนูเชอก็อาบน้ำเสร็จแล้วครับ ใช่ไหมลูกหวีผมไม่พ่อกลัวพ่อไม่หล่อครับวันนี้ โอ้ย มันก็ลูก กลัวมันรอกันลูกกลัวพ่อมันรอ โอ้ย เอ๊ะเอ๊ะ วะ โอเคเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราก็ รอทุกคนรอญาติพี่น้องมาก่อนนะครับแล้วก็ เราก็จะเริ่มงานกันเลย ตอนนี้ก็เชอก็แต่งตัวรอแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเชอจะสวยแค่ไหนครับ งานวันเกิดวันนี้ครบ กี่ขวบลูกสองขวบก็มาขวบเดียว ฮะครบกี่ขวบ ฮะโอ้แต่โอ้โอ้โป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 เอาหวีผมมือปอกันแต่ที่แน่หวีผมมือปอกัน อ้าว อ่าเต็มชุดแล้วครับ ว้าวตอนนี้ก็มีคนเริ่มมาแล้วครับผมเฮ้ยดูดูดูเจ้าเชอแต่งตัวสิเป็นไงลูกเชอ อ้าวแขกกิติมาศักดิ์ทั้งสามครับ เออ เออ โอ้ยนี่เค้กน้องเชอครับสุขสันต์วันเกิดครับหนึ่งปีแล้วนี่โอ้ โอ้
เอานั่งตั้งว่ากลางๆไง
ไปกันนะกลางๆเร็ว เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันก่อนแล้วครับแล้วก็เราก็จะให้น้องเชอเป่าเค้กและให้ ผู้ใหญ่เขาอวยพรน้องเชอนะครับ เราจะร้องเพลง Happy Birthday ให้หนูเชอก่อนอ้าวร้องเพลงแล้ว Happy Birthday to you เออ To you เชอเชอ ให้อาจารย์จุ๋มอธิษฐานเผื่อน้องเชอหน่อยครับ อธิษฐานเผื่อน้องเชอก่อน
มีอย่างกำ
เอาเอาอย่างก็ได้ให้มันกลับอ่ะของเล่นอ่ะ เอาแต่ร้อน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 
มือจะอธิษฐานเลยจะกินแล้วเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
เอ๊ะเก่าเลยอธิษฐานเลยอธิษฐานเลย
เอาฮัลโหล
เราขอถวายพระสิริแก่พระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณความรักที่พระองค์ทรงมีต่อชีวิตของเรารวมถึงชีวิตของเธอที่พระเจ้าประทานของขวัญที่มีค่าให้กับเราทั้งหลายเราเชื่อพระเจ้าค่ะพระองค์ทรงมีแผนการในชีวิตของเธอเราขอพระเจ้าทรงเจิมเธอไว้ด้วยฤทธานุภาพของพระวิญญาณที่พระวิญญาณของพระเจ้าจะเต็มล้นในชีวิตของเธอให้ชีวิตของเธอนั้นพระเจ้ามีชีวิตพระเจ้าที่พระเจ้าอยู่ใน พระสิริของพระเจ้ามีชีวิตที่น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จในชีวิตของเธอเป็นชีวิตที่พระเจ้าได้ รับเกียรติเราขอพระเจ้าสถิตอยู่กับเชออวยพรเชอให้เชอเป็นเด็กที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีสติปัญญาที่มาจากพระองค์พระเจ้ามีชีวิตพระเจ้าที่เต็มล้นไปด้วยพระคุณความรักพระเจ้าสิ่งดี ของพระองค์ในชีวิตของเชอพระเจ้าเมื่อเขาเติบโตขึ้นเขาจะไม่ขาดแคลนสิ่งดีใดๆเลยพระเจ้าแต่พระองค์จะจัดเตรียมทุกสิ่งที่จำเป็นจากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์มาเหนือเชอที่น้ำพระทัยของพระเจ้าจะสำเร็จให้เชอเป็นเด็กที่รักพระเจ้าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณาและมีหัวใจที่เชื่อฟังพระองค์เชื่อฟังพ่อแม่และมีจิตใจที่กตัญญูรู้คุณขอพระเจ้าทรงอวยพรเชอพระเจ้าเราขอฝากเชอไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์
อาเมน ถ่ายรูปกันยกใหญ่แล้วครับ จะจบแล้วครับ ตอนนี้เราก็เลี้ยงอ่ะนี่ครับคนมาสาย โอ้โหเราจะกินพิซซ่าแล้ว เราจะกินข้าวกันแล้วครับผมวันนี้ก็จบครับแค่นี้กินพิซซ่าแล้วก็กลับบ้าน แกะสิ โอ้น่ากินจังเลยก่อนลูก ไหนแกะให้ดูหน่อยสิ
ตัวเอ๊ะเพิ่นบอกจะกินกระจ้านนะลูก โอ้ย
เออ
เดี๋ยวเอาจ้อนนี่ตังนี่เอานี่อ่ะ ถูกค่าย รุนแรงเดี๋ยวจ้อนมีไหน จ้อนมีไหน
อืมโอ้ย
อ่า
นาชีด
อธิษฐานแล้วกะ หรืออธิษฐานใครอธิษฐานมัน
นี่ไงนี่ไงเนี่ยแม่เอาแค่นี้
ไอโซเออธิษฐาน
อ้าวเจ้าของวันเกิดวันเกิดมาแล้วโล อย่างเป็นฝ่าย อ่าซีฟู้ดค็อกเทล อะไร
บางกอนอันนี้หนาหนุ่ม
โอ้ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรโอ้ อร่อยอะลูก
เต็มที่
อันนี้เต็มที่ อันนี้หิว
มาใครอธิษฐาน เราจะกินเราจะกินแล้วนี่
อ่าโซเออธิษฐาน
เมื่อกี้หนูอธิษฐานอวยพรแล้วอธิษฐานเลย
โซเอนำอธิษฐาน
อันนี้ก็อ๋อ
ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ประทานอาหาร มื้อเย็นในวันนี้
โอเคครับเราก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้ครับทุกคนหิวกันหมดแล้วโอ้ bye bye เชอลูก bye bye ก่อน bye bye ไอ้อย่างนะลูก bye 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 bye